คนรักกัน
ครับวันนี้มโนกนขกครับมางานแต่งงานของน้อง
หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อไร
เงาะ น้องชาย
เจอ
แล้วก็คุณวาลินครับ กำลังตั้งขบวนแห่กัน
หากจะหาเหตุผลสักคำ
ที่ พิษณุโลกครับวังทองครับ
ที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉัน
บ้านหลังนี้มีประวัติศาสตร์ครับผมเคยมาแต่งแล้วครั้งหนึ่งครับ
เจอ
อันนี้คือลูกเขยคนที่สองของบ้านหลังนี้ครับตระกูลเม่นคง กำลังเริ่มจะตั้งขบวนแห่ครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ บ้านๆครับ หาดูยากครับ ตอนนี้เจ้าสาวเขาจะแอบอยู่ในบ้านครับ เจ้าบ่าวก็มีหน้าที่ ดันด้นเข้ามาหาเจ้าสาวในบ้าน
จะฟังอะไร
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ
สิ่งที่ทำให้คนรัก
หาดูยากครับบ้านๆ
หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อไร เจอ
อันนี้แม่เจ้าสาว
หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ
อันนี้พ่อเจ้าสาวครับ
นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอสิ่งดีงาม แต่วันฉันพบเธอก็เจอแต่สิ่งดีงาม แต่วันฉันพบเธอได้เจอแต่สิ่งดี งาม
เดี๋ยวพาไปดูขบวนนะครับ ประเพณีของพี่โลกครับเขาจะไปตั้งขบวน แล้วก็ผ่านด่านหลายด่าน กว่าจะมาถึงบ้านเจ้าสาวนะฮะ ผ่านอุปสรรคครับมีอุปสรรค แปลกครับเจ้าบ่าวเป็นคนภาคใต้ครับ มาทำมาหากินที่พิโลกแล้วก็มาเจอกันที่นี่ เจ้าสาวเป็นคนพื้นที่ครับคนพิโลก เจ้าบ่าวเป็น เจ้าหน้าที่อยู่บริษัทอีซูซุครับ กำลังตั้งขบวนครับ ประเพณีของพิโลกเขา
เอาได้เลิกได้ยามยัง
ยังเดี๋ยว
มีรอเลิกรอยามครับ
เอามาทำไมเอามาทำไมเขาให้มาเขาให้มา
เขาให้สากเลยเหรอ
ให้สากเลย
มีมาแล้ว มีแล้วมีแล้ว
แกต้องเอาไปใช่ให้เจ้าบ่าวไปโป๊ เอาไปฟ้องเจ้าสาวนี่ว่ามัน
ก็จะมีสากนะครับ มีขำๆไปดูนะครับ
มันบอกอย่างนี้แหละมันบอกมันมีออร่า
พูดมันเคยจังเนาะขับเอา
เออถามรู้ได้ไงเอา
หันไปทางนู้นสากจะหันมาหาหนู
โอ้จังเลยแล้วราคาอะไรดู
ไม่กล้าถ่ายเลยอะ เอามาเอา
เอาอีได้หัดไว้
เอาหัดก็หัดเอา
คนเธอซักก็มีลูกสาวคือกัน
อ๋อแล้วทางนั้นที่ถ่ายเยอะๆเลยถ่ายเยอะๆอย่างนั้นอ่ะ
แล้วทางนู้นเขาคือมิสซีรีส์เป็น
อ้าว
เขาเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเข้ามา
แดงได้ยัง
เอายัง
เอายัง
ถ่ายเลย
เกี่ยวแล้วดู
อ้าวเริ่มแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว
งานอะไรเนี่ย
ดูเวลาดิให้เจ้าบ่าวอยู่เนี่ย
เออ
ก็ดูเวลาดิ
แล้วแม่ก็ยืนหัวโดดอยู่เนี่ยเอาจะนี่ไป
อีก2 นาที
ตัวโหอ่ะ
เอาโหดังๆเด้อโหดังๆ
โหดังๆ เปิดแล้วกระดกเปิดแล้วก็โหไปพอไปถึงแรกขวด
เปิดกองกันได้มันจะได้ไม่คันคอ
แล้วไปไหนมาเนี่ย
รอดูช็อตสองครับตอนหัวนะครับ แป๊บหนึ่งครับมโนกนกครับ
ดูทองกุญแจในหลวง